สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับคลินิกเกษตรผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีคำถามจากแฟนรายการบอกว่า ส้มโชกุนออกดอกแต่ไม่ติดลูกควรทำอย่างไรครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ส้มเวลาที่ออกดอกแล้วไม่ติดผล ก็แสดงว่า ดอกที่ออกมา อาจจะไม่ได้รับการผสมก็จะร่วงไป หรือบางที ดอกที่ ติดมานั้น ก็อาจจะถูกทำลายซะก่อนนะครับเพราะว่าพืชตระกูลส้มนั้นมีหนอนชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าหนอนเจาะดอกส้ม บางครั้งมันจะมาเจาะทำลายที่ดอกและเมื่อ ดอกถูกทำลายไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็จะร่วง อันนี้ก็เป็นศัตรูอีกชนิดหนึ่ง หรือแม้กระทั่งบางครั้ง <coughs> ก็จะมีแมลงปากดูดอย่างพวกเพลี้ยไฟมาทำลายเพราะฉะนั้นตอนที่ช่วงที่เราจะทำให้ส้มออกดอกเนี่ย เราอาจจะต้องมีการ ป้องกันกำจัดแมลงศัตรูที่จะมาทำร้ายดอก ตั้งแต่ตอนที่เราเตรียมที่จะทำดอก นั่นหมายความว่าแม้มีแมลงศัตรูอยู่บ้างมันก็จะไม่มากพอที่จะมาทำลาย ทีนี้ในกรณีที่ถ้าเผื่อว่าดอกไม่ได้ถูกทำลาย พอส้มติดผลเล็กๆมันก็ยังมีศัตรู เหมือนกันนะครับนะฮะอย่างหนอนเจาะผลก็ยังมี และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาตอนที่เริ่มติดผลใหม่ๆเนี่ย น้ำห้ามขาด ขาดไม่ได้เลยความจริงน้ำเนี่ย หลังจากที่เรากักน้ำเพื่อการออกดอกแล้วใช่ไหมครับกักน้ำพอกักน้ำแล้วเราทำดอกกระทุ้งน้ำให้น้ำพอให้น้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้ำเราจะไม่ให้ขาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำเราจะไม่ให้ขาดเลยถ้าขาด มันก็จะสลัดดอกทิ้งสลัดผลร่วงได้ แต่ถ้าให้น้ำมากจนน้ำท่วมน้ำขังแช่รากอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งก็จะสลัดลูกทิ้งได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราปลูกส้มโชกุนและส้มโชกุนนั้นกำลังเจริญเติบโตแน่นอนที่สุดครับเราเอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่ให้ด้วยเพื่อว่าจะได้มีธาตุอาหาร พอเพียงที่จะเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูผลเหล่านั้น แต่ส้มโชกุนต้องทราบว่า จุดเปราะของส้มโชกุนก็คือ ผิวนั้น จะแตกง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านปลูกส้มโชกุน การให้น้ำสม่ำเสมอจึงเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะถ้าปล่อยให้ส้มขาดน้ำ แล้วส้ม ได้รับน้ำอย่างกระทันหันลูกจะแตกโดยง่ายดายเลยนะครับเพราะฉะนั้นส้มโชกุนก็เป็นส้มที่ต้องบอกว่าเป็น ส้มพันธุ์ดีจากทางภาคใต้รสชาติอร่อยดีเพราะฉะนั้นก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ปลูกส้มโชกุนประสบความสำเร็จนะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด